การเรียกร้องนะครับคุณกาสลองศาลตัดสินคุณพิธาเป็นไงเล่าเรื่องคุณพิธานิดนึงนะครับว่าวันนี้ศาลไม่ได้มีการตัดสินคดีพรรคก้าวไกลอย่างที่เป็นข่าวซึ่งเรื่องนี้ได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับดีเหมือนกันนะครับคุณกุ๊กไก่แกเตือนมานะครับมาพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าจริงๆมันไม่ใช่รายงานข่าวหรอกมันเป็นเรื่องที่นักวิชาการบางคนเนี่ยไปสร้างกระแสว่าวันที่15นี้เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลจะโดนยุบแน่นะครับแล้วหลังจากนั้นคนก็พูดไปทั่วว่าก้าวไกลโดนยุบก้าวไกลโดนยุบก้าวไกลโดนยุบนะครับปั่นกันจนคนตกอกตกใจหมดเหตุผลที่มีการปั่นคือมีการไปบอกว่าวันนี้ศาลจะพิจารณาคดีพิธาถือหุ้นไอทีวีนะครับแล้วก็ศาลจะพิจารณากรณีพรรคก้าวไกลนะครับโดนข้อหาเรื่องแก้กฎหมายอาญามาตรา112มีนักวิชาการท่านหนึ่งไปพูดแล้วพอนักวิชาการท่านหนึ่งไปพูดเนี่ยนะครับกองเชียร์การเมืองนะครับของบางพรรคการเมืองก็ไปปั่นข่าวต่อว่าโอ้ยไม่ต้องไปสนใจก้าวไกลแล้วนะครับพรรคนี้15โดนยุบแน่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณานะครับเมื่อวานนี้ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับตามสิ่งที่คุณชัยธวัชตุลาธนเขาได้แถลงเอาไว้ว่ามันไม่มีหรอกไอการยุบก้าวไกลในวันที่15ในวันที่15แล้วครับมันมีไหมครับมันไม่มีชัยธวัชก็บอกไปแล้วว่ามันจะมีได้ยังไงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก้าวไกลไม่ได้มี เอกสารจากศาลให้ไปฟังคำวินิจฉัยอะไรเลยไต่สวนอะไรก็ยังไม่เคยมีเลยทุกคนที่เคยเข้ากระบวนการศาลเนี่ยรู้ว่าศาลต้องมีการไต่สวนก่อนก่อนจะไต่สวนก็ถึงจะค่อยวินิจฉัยคุณชัยธวัชบอกว่าจะไม่เคยถูกไต่สวนเลยครับไม่เคยถูกไปให้การเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง1 2อะไรไม่เคยมีเลย แล้ว คำ จดหมายจากศาลให้ไปฟังคำวินิจฉัยก็ไม่มีแล้วมันจะมีการยุบได้ยังไงมันง่ายๆแค่นี้เลยแต่มันมีคนบางคนไปปั่นกระแสนะครับนักวิชาการบางคนปั่นกระแสแล้ว นักวิชาการในคราบสื่อบางคนก็ไปปั่นกระแสแล้ว TIO บางพรรคการเมืองก็ไปปั่นกระแสแต่ว่า15พฤษภาตัดสินคดี ITV 15พฤษภาก้าวไกล112โดนสอยแน่ๆนะครับเมื่อวานผมก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีหรอกชัยธวัชเขาก็แถลงว่ามันไม่มีหรอกนะครับเพราะว่ากระบวนการไต่สวนมันยังไม่เกิดเลยนะครับแล้วกระบวนการตัดสินก็ไม่มีใครก้าวไกลไปฟังคำตัดสินอะไรด้วย แล้วมันจะมาได้อย่างไรนะครับ วันนี้นะครับ มติชนก็ลงอย่างที่บอกไว้เมื่อวานเป๊ะเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญยังไร้กำหนดวินิจฉัยคดีพิธาถือหุ้นไอทีวี ไม่ใช่แค่วันนี้ไม่ได้ตัดสินนะครับยังไร้กำหนดวินิจฉัย ส่วนกรณี112นะครับก็ยังไร้กำหนดวินิจฉัย อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีพิธาถือหุ้นนะครับหรือว่า กรณี112นะครับ ยังไร้กำหนด นะครับยังไม่ได้มีความเป็นไปได้ที่จะรีบวินิจฉัยอะไรนะครับ ในคดีทั้งหมดนี้นะครับก็ยังเป็นขั้นตอนนะครับของการพิจารณาเป็นการภายในของศาลถึงกระบวนการต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งในกรณีของ ข้อหานะครับที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายพุทธอิสระ มีการร้องเรียนนะครับว่าพรรคก้าวไกลเสนอแก้กฎหมาย 112 เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีการอภิปรายและกำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 22 ศาลจะมีการประชุมเพื่อกำหนดนัดพิจารณาคดี ไม่ใช่กำหนดตัดสินนะครับจะ เริ่มไอนะครับใครที่เห็นใจว่าผมไอเนี่ยนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนเยอะจะได้ ไม่ไอ นะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการประชุมนะครับในวันที่ 22 เพื่อกำหนดนัดพิจารณาคดี นะครับดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้ไม่มีการยุบก้าวไกลนะครับไม่มีการแม้แต่กระทั่งพิจารณาคดีก้าวไกลนะครับไม่มีแม้กระทั่งการพิจารณาคดี ITV นะครับไม่มีแม้กระทั่งการพิจารณาคดี 112 ของพรรคก้าวไกลนะครับมีแค่การ ประชุมเป็นการภายในของศาลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะมีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 22 ซึ่ง ไม่ใช่การพิจารณาตัดสินคดีนะครับเป็นการพิจารณานะครับเพื่อนัดหมายกันต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับกองแช่งนะครับพรรคก้าวไกลนะครับคงต้องทำใจนะครับคุณคงต้องเห็นพรรคก้าวไกลเขาทำงานต่อไปนะครับ คุณคงต้องทำใจว่าคุณจะเห็นพรรคซึ่งชนะอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยโลดแล่นในสภาต่อไปนะครับคุณคงจะต้องเห็นนะครับพรรคซึ่งประชาชนเลือกมากที่สุดในประเทศนั้น ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งทั้งที่ประชาชนเนี่ยนะครับ ต้องการให้เขาเป็นรัฐบาลต่อไปนะครับ สำหรับกองแช่งแล้วนะครับสิ่งที่พวกคุณทำได้ก็คือพยายามนะครับทำให้การตั้งรัฐบาลที่มาจากการตระบัดสัตย์นั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนยอมรับได้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนลืมเลือนไปว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มาจากการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะครับไม่ได้มาจากการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นไปตามฉันทานุมัติของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีการยุบพรรคก้าวไกลนะครับไม่มีการพิจารณาคดีพิธา ถือหุ้นสื่อนะครับไม่มีการพิจารณาแม้กระทั่งคดีก้าวไกลนะครับโดนข้อหาว่าแก้ 112 เท่ากับล้มล้างระบอบการปกครองทั้งหมดนี้ไม่มีเกิดขึ้นแม้แต่กรณีเดียว นะครับไม่มีนะครับเป็นไปอย่างที่เมื่อวานนี้ คุณชัยธวัชตุลาธนได้ประกาศเอาไว้ว่า พรรคก้าวไกลนะครับไม่เคยได้รับการเชิญไป ให้การนะครับหรือว่าการไปไต่สวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในวัน ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เลยดังนั้นการยุบก้าวไกลในวันที่15อย่างที่นักวิชาการบางคนบอกนั้นมันไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและในสุดสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานนะครับว่าสิ่งที่คุณชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่นะครับซึ่ง เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ในสถานการณ์ที่ น่าเหนื่อยอ่อนแทนเป็นพิเศษนั้นพูดถูกต้องนะครับว่าไม่มีการพิจารณาคดีเรื่องนี้นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าพรรคก้าวไกลก็จะสามารถทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนประชาชนได้ต่อไปนะครับในการทำงานต่างๆนานาในสภานะครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่เตือนกันมาว่า พูดเรื่องพรรคก้าวไกลหน่อยหนึ่งนะครับคุณยูยูบอกว่ากดไลค์ทุกครั้งสนับสนุนทุกเดือนขอบคุณคุณยูยูมากนะครับบอกว่าสนับสนุนทุกเดือนไม่เกินวันที่3เพราะชอบที่อาจารย์พูดตรงๆชอบเพื่อนๆด้วยค่ะ นะครับคุณวาสาบอกว่าอวยพรให้กองช่างเกิดเป็นคนไทยทุกชาติครับ คุณชิบอกว่ากรี๊ดแบบไม่ยอมแบบไม่ยอม นะครับอีกท่านหนึ่งคุณเจ้าชายน้ำแข็งบอกอุดมการณ์ประชาธิปไตยไม่มีวันตาย นะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ายื่น เรื่องออกไปไม่พิธาได้เข้าสภานะครับ เห็นวันนี้เพื่อไทยเอาแต่เคลมเรื่อง Google Microsoft ทั้งที่เขาลงทางในไทยปีมะโวนะครับนี่คือความเห็นของท่านผู้ชมหลากหลายนะครับ จะขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่สนับสนุนรายการวันนี้เข้ามาแล้วก็ย้ำนะครับว่าSiroteTalkตาสว่างกว่าเป็นรายการที่อยู่ได้ด้วยความสนับสนุนของท่านผู้ชมนะครับหากท่านคิดว่าการทำหน้าที่ของผมเป็นประโยชน์นะครับหากท่านคิดว่าการมีสื่อซึ่งทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับไม่เป็นลูกน้องนักการเมืองเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับถ้าดูทางเพจ SiroteTalk ก็สนับสนุนสมาชิกรายเดือนนะครับหรือว่า ส่งดาวสนับสนุนก็ได้นะครับหากท่านดูทาง YouTube ช่อง SiroteTalk เนี่ยนะครับสามารถสนับสนุนรายเดือนได้นะครับ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่ามีอัตราไหนบ้างนะครับแล้วก็วิธีที่ง่ายสุดนะครับก็คือเชิญชวนท่านนะครับ สแกน QR code นะครับเป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดนะครับในการสนับสนุนนะครับ QR code ก็อยู่ที่มุมขวาล่างของจอนะครับ สามารถสแกนได้ทันทีนะครับถ้าท่านมีโทรศัพท์มือถือท่านก็แค่หยิบโทรศัพท์มือถือที่ท่านมีเนี่ยจอนะครับที่ QR code นะครับแล้วก็กดความสนับสนุนตามอัธยาศัยนะครับหรือว่าถ้าท่านไม่สะดวกท่านก็แคปหน้าจอ QR code นี้ไว้นะครับแล้วก็เอาไปเปิดในแอปธนาคารที่ท่านมีนะครับก็สามารถสนับสนุนได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะสแกน QR code ที่ธนาคารกสิกรไทย 0072977068 ก็ได้นะครับร่วมกันสนับสนุนได้นะครับ อาจารย์อยากให้ลงวันที่ด้วยนะครับจริงๆผมลงไว้แล้วนะครับในใต้คลิปเนี่ยจะมีตรงข้อความที่เขียนว่าคำอธิบายนะครับคุณอารอบอกว่าอยากให้ลงวันที่ด้วยใต้คลิปตรงที่เขียนว่าคำอธิบายเนี่ยนะครับคุณอารอคลิกเข้าไปนะครับมันจะเขียนไว้ทุกวันเลยครับไลฟ์ตาสว่างกว่าจี้เศรษฐารับผิดชอบหากแผนกู้เงินแจกพังรัฐมนตรียันตอนนี้ไร้แผน2 EP 54 15พย66นะครับทุกคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยนะครับในใต้คลิปมันจะมีข้อความว่าคำอธิบายขอความกรุณาคลิกตรงนั้นมันจะเขียนวันที่ไว้หมดบางคนบอกว่าทำไมไม่ลงวันที่ ผมลงทุกวันแต่ท่านไม่ค่อยเปิดดูกันเพราะฉะนั้นท่านแค่คลิกตรงคำว่าอธิบายนะครับมันจะมีวันที่ขึ้นไว้หมดนะครับไปเปิดดูตรงนั้นได้นะครับ คุณภาษารบอกว่าเดือนนี้เราช่วยอาจารย์ศิโรตม์ได้อย่างโอ้ขอบคุณมากนะครับคุณประสานนะครับปี 2570 นั้นคุณธนาธรจะได้ลงอีกรอบนะครับ ความเป็นกลางวัดยากแต่สื่อคุณเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณคัดนางบอกว่าโอนผ่านแอปเป๋าตังช่วยอาจารย์ทุกเดือนขอบคุณคุณคัดนางมากนะครับก็ขอบคุณท่านที่สนับสนุนมาทางธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับหลากหลายท่านนะครับขอบคุณคุณชยาพัฒน์นะครับขอบคุณคุณธวัชชัยนะครับ ขอบคุณคุณ บรรทมนะครับหลายท่านนะครับแต่วันนี้ส่วนใหญ่จะโอนมาทาง QR Code ผมจะอ่านชื่อไม่ได้แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ สนับสนุนกันเข้ามานะครับ จะขอขอบคุณท่านที่สนับสนุนมาทาง ช่องทางของ YouTube ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสแกนการสนับสนุนทาง Super Chat นะครับ ใน QR Code วันนี้ไม่เห็นคุณปุญญาพรมา2วันแล้วนะครับถ้าใครรู้จักคุณปุญญาพรลองอัปเดตหน่อยว่าแกไปไหนนะเห็นไม่เห็นมา2วันแล้วนะครับขอบคุณคุณเทงกสุนะครับสนับสนุนมาจากญี่ปุ่นคุณโอโอนิ่งมาจากแคนาดาขอบคุณมากคุณสุนทรีขอบคุณนะครับคุณอิทธิชาติขอบคุณครับ นะครับคุณรุกกี้ขอบคุณมากครับคุณอนาล็อกเดย์ขอบคุณมากคุณ XO Extra ขอบคุณมากคุณอุบลรัตน์ขอบคุณมากคุณกุ๊กไก่ขอบคุณมากนะครับคุณกล้วยไม้ขอบคุณมากนะครับคุณกุ๊กไก่เป็นอีกคนนึงที่มาทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณราชาวดีนะครับคุณอาทรนะครับคุณแพทเจเจคุณชินุกคุณสมาชยาคุณ BQ Story นะครับคุณพักวัฒน์ด้วยนะครับวันนี้ผมเริ่มไอแล้วนะเสียงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเวลาผมไอนะครับคือหมอเนี่ยนะครับเขาจะดูรายการผมกันแล้วก็พอผมเริ่มไอเนี่ยหมอจะตามไปตรวจ นะครับ อาจารย์หมอเนี่ยจะตามผมไปตรวจนะครับผมเนี่ยเสียวๆว่ารอบนี้จะโดนตามไปตรวจอีกรอบนึงนะเนี่ย คือมัน